รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เด็กอายุ 12 ปี 11 เดือน 30 วัน ควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ กำนัน อบต อปพร คนตาบอดไม่ควรดู คนพิการทางหูไม่ควรฟัง โทรศัพท์มือถือใครพังไม่ได้เลย ไปช่วยแม่เก็บยาง
อ๋อ อืม เออเดี๋ยวนอนก่อน อืม เออ
อยู่บ้านเราไม่จะเรื่องเอาลูกนั่งมาช่อง เพี้ยว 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 เพี้ยว
อู้หู ไม่มีไหนหลับไม่มีไหนนอน
มาช่องรูปนั่งครับมาช่องรูปนั่ง
ผมสั่งมาเรือ
สร้างวันที่มึงเมาวันนี้มานี่มาช่องรูปนั่งมานั่งกันก่อน มา แล้วครับ มาน้องมาช่องรูปนั่ง
พวกแน่นะ
ครับทุกไหนนน ว้าวรูปฤาษีมาให้นกยาวพัน เอามาให้มึงสร้างคือนั้นมึงเมาเอาไปก่อน
ผม
มึงเมาคือนั้นมึงสร้างกู พัน เอาตามชดนะไม่วุฒ
ฮัลโหล อะไร
ก็ลา
นี่มึงอยากได้อีกแล้วเนี่ย มึงบ้าเปล่ามึงเป็นอะไร ยามปากซอยอะมึงเอาไปก่อนนี่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
พอกาก๋วยเตี๋ยวเอาไปเลย
เออคนงานก่อสร้างมึงก็เอาไปก่อน
เอาไปเลยซากเบื่อในครัวก็เอาไปตั้ง
เออถ้ามึงอายนะมึงเอาสากกระเบือไปก่อน
ได้
ไอ้ห่า
เออ
พี่เบิร์ดเมียโทรมา
เธอหยุดก่อนนะ หยุดก่อน โทษเลยในเครื่องนะ1,000การุมนะ
อย่าผมมันจะมีตังค์จริงนี่ตอนนี้แต่พี่เอาเป็นโค้งคนนะไหม
เอาเป็นกล้อง
เออนี่ เป๋านี่ ผมจำน้ำกับผีเลย
พื้นกี่บาทนี่
ไอ้นี่ได้พื้นไอ้ซื้อมาพื้น1,000 บาทพอ300พ่อ
300 300ยัง 700ยัง700ก่อน
300 300 300พี่นะ
700ก่อน700ก่อน
เปล่านี่พี่เปล่า
เปล่า
เปล่านี่ผมซื้อได้ก่อนคนนี่1,500เอา500พ่อผม500
500 800เลย800เลย800 800 800เลย ได้ หรือสี่อัน ตัวพันได้นี่800เลย
นี่ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
นี่ผมซื้อมาเลย
ร้อย
ผมเอา50 บาทพ่อ
50 บาท ยัง200เนี่ย
200 200
รวยอาทิตย์
ม่อนปีม่อน
หมดโอ้ลูกกี่บาทนี่
นี่ตับสุดที่เราเอารอยหนึ่งพ่อเอารอย
รอยการรอยกันเลยมาพัง
โอ้ยการรอยกันเลยเหรอ
มาเฮ้ยนี่กู
นี่พี่รีโมทเอง
รีโมท
เอาไว้พี่พ่อ
พ่อครอบแล้วครับครอบแล้วกูรับก่อน นะเดี๋ยว ค่อยมาป้องกันนะ
พี่เดี๋ยว
อ่ะ
นะ นี่ผมสั่งสักแพงวะ
ได้สักหลุมนั่งแพ่งเลย
เอาแพงหนึ่งนะ
ได้
เอาครบทุกตัวนะปลาหน้ามีย่างละหกหู อยากเอากรอบเมืองเลยนะรูปใหญ่รูปไรเบตเตอร์เล็ดหมด
30,000พอ
30,000 ใช่ พอนี้นะ
เพื่อ
ผมอย่างตานตัวนี้
ถึงอย่างเนี้ย
ยืมช่วยข้อถึงคน
ยืมซอยโกไปจำนำ
เอาไปจำนำ
ซึ่งเอาตังค์มาทั้งรูป
เอาตังค์สักรูป
ได้ อ๋อน้อง
เดี๋ยวผมเอาไปจำนำให้นะ
ไอ้นี่
ตึงตังนี่คอยโอน อันนี้กี่บาทอะกี่บาท
ไอ้นั่นแล้วแต่มึงเลย
เอาไปจำ30,000พอจำ30,000พอดี
ไป
แค่ตัดพี่นะแค่ตัด
เรียบร้อย
คำคัน เมล็ดพันธุ์บันเทิงครึกครื้นรื่นเริงบันเทิงเพื่อสร้างพลัง ในยุคโควิด ปวดจิตให้เกือบคุ้มคลั่ง หัวรอเสียมั่ง ระวังกรามขางนะคุณ
ตอนนี้คิดนั่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยนะครับ พร้อมที่จะส่งให้นายหนังแล้ว ติดตามกันได้นะครับ ใครอยากได้รูปไร ทางหนำหนังเบิร์ด แกะรูปหนังตะลุง โทร 085-6556155 ครับ สัปดาห์หน้า ใครรับเชิญ มีเรื่องให้ขำขันกันตลอดนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ทางเพจ กดกระดิ่งติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ